สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ พาพี่น้องมาหาเห็ดแต่เดิกแล้วครับมื้อนี้ <laughs> มาคือทุกมื้อละครับ ตี 5 ชุดแรกของเฮาครับ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกหนึ่งงามๆ สิพามาเบิ่งเห็ดตะไคร้ที่เฮาปกไว้ครับ เมื่อวานปกไว้ท่อนิ้วชี้นี่ครับ ท่อนิ้วชี้นี่ มื้อนี้มันสิใหญ่ส่ำใดละ ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ดอกแรก มีสองดอกครับ สองดอกใหญ่ๆเลยครับ ครับ ผลงานมื้อนี้ได้ออกก็ได้ส่ำนี้แหละครับ ลุ้นไปนำกันครับ มาพ้อฮ่มเห็ดหน้าขาวแล้วครับ เก็บเห็ดหน้าขาวไปก่อนละครับ ช่วงนี้ ครับ ดอกน้อยกำลังขึ้น ดอกน้อยๆครับ กำลังแกงแซ่บเลยครับ ไม่หลายก็บ่เอานะครับ มาพ้อเห็ดก่อแล้วครับ เห็ดก่อดอกแรกแหกหมานของเฮา เบิ่งมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่เห็ดก่อ ครับ อีกดอกหนึ่ง สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับ กำลังงามๆเลย พู้นครับ ดอกหนึ่งที่พาพี่น้องไปเบิ่งพู้นนะครับ แดงๆพู้นครับ อันนี้สายตา นะครับ ก็ เห็ดเผิ้งชาดน้อยครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะเขาเลาะป่าหาเห็ดอีกคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้เฮาสิหมานเห็ดหยังก็จั่งไปลุ้นนำกันครับ เนี่ยหาขึ้นมามื้อเช้านะครับ ก็พอได้อยู่ครับ ตอนแรกๆก็เป็นเห็ดหน้าขาว ช่วงหลังๆมาก็เป็นเห็ดก่อครับ เฮาเริ่มสิเข้าป่าก่อแล้วครับ ก็สิหาเห็ดก่อขึ้นไปเรื่อยๆ มาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานเห็ดก่อหลายส่ำใดครับมื้อนี้ ที่แน่ๆก็พ้อแล้วครับเนี่ย สามดอกงามๆครับ ไปครับ ไปลุ้นนำกันบัดเนี่ย ลุ้นนำกันยาวๆต่อไป ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังครับ เห็ดนาแลดอกหนึ่ง ระโงกแดงดอกหนึ่งครับ งามๆเลย เห็ดก่อ <laughs> เมื่อวานก็ย่างมานี่ตัวนี้ ใหญ่เร็วบ่ครับเบิ่ง คราวเดียว อีกดอกหนึ่ง มุดอยู่ในป่าไปครับ ระโงกแดงบานครับ แต่ก็เอาได้อยู่ งามอยู่ครับ บานก็ได้ ครับ มีดอกตูมอยู่สองดอก ระโงกบานดอกหนึ่งครับ เผิ้งไข่ครับ ดอกใหญ่ๆเลย ครับ อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างกันนะครับ ระโงกแดงจูมหนึ่งครับ งามๆ เหลือมาจังใดบุ หลงมาล่ะครับ ตัวสัตว์ ไม้หนีบไว้ครับ พ้อเห็ดก่ออีกแล้วครับ ดอกกำลังงามๆ ดอกน้อยครับ ระโงกหลง เทื่อละจูมน้อยๆ เห็ดเผิ้งเหลืองครับ ดอกงามๆเลย ระโงกเหลือง ระโงกแดงครับ ป๊าด ระโงกดอกนี่แหม ว้า <laughs> ดอกบักใหญ่เลยครับ จูมบักใหญ่เลย โอ้ นะครับ ใหญ่ครับ พ้อระโงกแดง โอ้ แต่เสียดายขนาดครับผม เน่าถิ่มหมด เน่าหมดครับ เอาบ่ได้ เอาได้จักดอกบุ เดี๋ยว <laughs> นี่นะครับ ซุ้มที่มันเอาได้ เบิ่งบรรยากาศครับ บ่เป็นตาไว้วางใจเลยครับ เบิ่ง ทั้งลมทั้งหยังล่ะครับ ฝนใหญ่ก็สิมาแล้ว ก็เห็ดก็ส่ำที่เห็นนี่แหละครับ ได้บ่ทันได้หลายปานใดดอกครับ แต่ว่าก็พอได้กิน พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ล่ะครับ ผมก็สิย่างออกไปแล้ว ได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ก็สิกลับบ้านล่ะครับ ย่างออกทางกลับบ้านเลยครับบัดนี้ เห็ดปวกฟานตัวน่ะ โอ้ มันก็เฒ่าแน่แล้วครับ แต่ก็เอาได้อยู่ เห็ดปวกเฒ่าก็เป็นเห็ดปวกคือเก่าครับ <coughs> ใส่ได้คือเก่าครับ ดอกนี้บ่เอาดอก ครับ เห็ดปวกฟาน เห็ดปวกแดงล่ะครับ พ้ออีกหมู่หนึ่งครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก ดอกบานแล้วครับ เลยมือถืกแล้วต้องเอาครับ น้อยๆก็ได้ นี่แหละครับ ความหมานของเฮามื้อนี่ ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องส่ำที่เห็นนี่แหละครับ ช่วงแรกๆก็เป็นเห็ดหน้าขาวล่ะครับ เห็ดหน้าขาวดอกงามๆนะครับเนี่ย เห็ดหน้าขาวนะครับ ช่วงหลังๆมาก็มาได้เห็ดก่ออีกครับ เห็ดก่อก็ดอกงามๆอยู่ครับ เห็ดก่อมีแต่ดอกกำลังพอดีพอดีเลยครับ ดอกกำลังกินแซ่บอะครับ มีแต่ดอกงามๆเลยเห็ดก่อครับเนี่ย กำลังพอดีแกงเลยครับเนี่ย แกงรสชาติสิหวานเด้อครับ เห็ดก่อเนี่ย เป็นรสชาติหวานครับ แล้วก็อีกพักหนึ่งก็มาได้เห็ดระโงกแดงครับ เห็ดระโงกแดงก็พ้อหม่องละดอกสองดอก มีหม่องหนึ่งพ้ออยู่ห้าหกจุ่มนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็มาพ้อระโงกเนี่ยครับ ดอกหนึ่ง หลงมาจังใดบุเนี่ย ระโงกดงครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องส่ำนี้ล่ะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกซับทุกเม้นทุกการรับชมล่ะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับ